เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับข้อง GadgeTong นะครับสำหรับวันนี้ผม ซื้อเจ้าตัว รดน้ำ เปิดปิดวาล์วน้ำอัตโนมัติมา เล่นดูนะครับ ก็คือตัวนี้เป็น ยี่ห้ออะไรเนี่ยฟูจินนะครับ ผมไปลองหาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับเพราะว่าผมอยากจะ สั่งเปิดปิด ผ่านโทรศัพท์มือถือของผมได้เนาะ แล้วก็เราก็อยากจะ เห็นสถานะของตัวแบตเตอรี่ด้วยว่าอุปกรณ์เรา ใกล้แบตหมดหรือยังเปิดวาล์วได้ไหมเพราะว่าผมมีอยู่ตัวหนึ่งเอาไว้รดน้ำอัตโนมัติเป็นรดน้ำกล้วยไม้นะครับแต่ว่าอันนั้นเป็นเหมือนออฟไลน์ก็คือเราตั้งไว้เสร็จ เราก็ไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่ถ่านจะหมดหรืออะไรยังไงนะครับก็เลยลำบากนิดนึงมีอยู่ช่วงหนึ่งก็ไม่ได้รดน้ำมาเป็นเดือน ดีที่เป็นกล้วยไม้มันก็เลยไม่เหี่ยวมากไม่ตายแล้วกันเนาะ ผมก็เลยไปหาตัวนี้มานะครับก็เจอมาเป็นใช้กับแอป Tuya นะครับแล้วก็มันก็จะใช้กับแอปอื่นได้ด้วยนะครับที่เป็น Smart Home เนาะก็จะมีพวก Smart Light ได้นะครับ ก็เลย หาข้อมูลเพิ่มเติมตัวนี้ราคาอยู่ราวๆประมาณ500ถึง900นะครับขึ้นอยู่กับว่าจะเลือก option แบบไหน ตัวนี้ผมเลือกเป็น option ธรรมดานะครับไม่มีเช็คฝนตก แล้วหยุดทำงานแล้วก็ซื้อเป็น Smart Gateway มาด้วย ตอนที่เพื่อนๆจะเลือกซื้อกันนะครับเดี๋ยวเราแกะไปด้วยคุยไปด้วยแล้วกัน ตอนที่เพื่อนๆจะเลือกซื้อกันนะครับก็คือให้เลือกตามความต้องการของตัวเองเลยนะครับว่าอยากจะได้ที่มันทำงานแบบไหนอย่างเช่นบางทีเราเอาไปรดผักรดต้นไม้เนาะก็คือถ้าฝนตกเราก็ยังไม่อยากให้มันรดซ้ำเข้าไปน้ำจะเยอะเกินอะไรอย่างนี้ก็ซื้อรุ่นที่เป็น เช็คฝนมาด้วยก็ได้นะครับ มันก็จะมีรุ่นที่เช็คน้ำฝนนะครับเนี่ยเราเอาให้ดูนะครับตัวนี้ก็จะตรงประมาณนี้นะครับรุ่นเช็คน้ำฝนเนี่ยจะมีตัวเช็คน้ำอยู่ตรงนี้ถ้าเวลาฝนตกลงมาเนี่ย มันก็จะหยุดทำงานสมมุติแบบ ช่วงให้เรารดน้ำช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเงี้ยถ้าฝนตกหรือมีน้ำ อาจจะแบบ อยู่ในร่องเซ็นเซอร์นะครับมันก็จะไม่ทำงานไม่ลดให้เราเพราะว่าถือว่าเราลดน้ำไปแล้วนะครับตรงนี้แต่ว่าผมซื้อรุ่น ไม่มี เช็คน้ำฝนมานะครับแล้วก็ ผมต้องการต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะสั่งรถจากนอกบ้านได้ด้วยนะครับก็เลยซื้อตัว Bluetooth Gateway มานะครับตัวนี้เป็นรุ่นบลูทูธนะครับ หน้าตา Bluetooth Gateway ก็มีบลูทูธกับสายไฟนะครับแล้วก็คู่มือ นะครับมาด้วย โอเคคู่มือเก็บไป ส่วนบางคนบอกว่ามันมีรุ่นที่มันเป็นZigbee นะครับ ก็หลังจากลองชั่งใจอยู่แล้วนะครับ ตัว Zigbee ก็น่าสนใจครับ แต่ราคาแพงขึ้นไปอีกหน่อยนึง แล้วก็ บลูทูธกับ Zigbee ประหยัดแบตเตอรี่ ก็พอๆกันนะครับ ผมก็เลยซื้อบลูทูธมาแล้วกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เขาแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ข้อต่อสำหรับ เป็นข้อทดนะครับ เพื่อรดน้ำต้นไม้ แต่ว่าผมมีอยู่แล้ว ผมก็เลยว่าโอเค ของแถมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีคู่มือมาให้เนาะ User Manual เอาไว้โหลดแอปนะครับ ว่าจะใช้แอปไหนยังไง นี่ของ Smart Life นะครับ โอเค โอเค เรามาดูกันนะครับ อันนี้เขาแถมอันนี้มาให้ด้วย เป็นวาล์วทองเหลืองที่เป็นจับดูแล้วก็เป็นพลาสติกนะครับ ไม่น่าจะเป็นทองเหลืองแท้ โอเค เผื่อไว้เป็นข้อทดนะครับ ตัวนี้ตรงวาล์วด้านบนน้ำเข้านะครับ จะมีตะแกรงไว้ตะแกรงพวกเศษของ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ เผื่อจะหลุดเข้ามา ตรงนี้ผมไปทดสอบใช้งานมา รอบสองรอบแล้ว มันทำให้น้ำเบาลงนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ซีเรียสนะครับ ด้านล่างก็น้ำออกปกตินะครับ ตรงนี้ ช่องใส่แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นช่องใส่ถ่านเนาะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอเค เปิดยากนิดนึงนะครับ ลิ้นอยู่ โอเค แล้วก็จะเป็นแบตเตอรี่เป็นถ่านสีก้อนเนาะ มีซีลกันนี่อยู่นะครับ ผมใส่ถ่านเรียบร้อยนะครับ โอเค มีซีลกันน้ำเข้านะครับ อ่าฮะ โอเค นะครับ หน้าตาด้านใน เราก็ ปิดนะครับ มีลิ้นล็อกนะครับ ตรงนี้ ใส่เข้าไป กันอีกชั้นหนึ่ง นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น Bluetooth Gateway นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไว้ใกล้ๆตัวเราเตอร์อินเทอร์เน็ตเรานะครับ เพื่อใช้งานนะ ใช้ไฟ 5 โวลต์ 1 แอมป์ โอเค เดี๋ยวเราไป ติดตั้งและทดสอบใช้งานกันนะครับอ๋อโอเค เดี๋ยวเราเชื่อมบลูทูธกันที่ห้องเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรา มา add อุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับ เราก็เริ่มจาก กดปุ่ม power ค้างไว้เนาะ ให้ มีไฟติดนะครับนะเป็นสีแดง กระพริบนะ ไม่ค่อยเห็นนะครับ มันสว่างไป โอเค แล้วเราก็ add device นะครับ เจอเลยเนาะตัวนี้มันเราโทรศัพท์เราต้องเปิดบลูทูธด้วยนะครับ เพราะว่าตัวอุปกรณ์เป็นบลูทูธเนาะ เริ่มแรกเราก็ add เข้าไปก่อน นะ โอเค เจอแล้วผมขอเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น รดน้ำ เป็นภาษาไทยละกันเผื่อเราอยากจะสั่งผ่าน Google นะครับรดน้ำ หน้าบ้าน เดี๋ยวผมจะไปไว้หน้าบ้านนะครับ โอเคเสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวค่อยมา add ใน ตัว Bluetooth Gateway อีกทีนะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะ ติดตั้ง เข้าไปในแอปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งหน้างานแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูเรื่องการใช้งานผ่านแอปอีกที เนาะ นี่นะครับ นี่เป็นตัวเดิมผมนะครับที่อยู่บ้านเนาะแล้วก็หน้าตาประมาณนี้ ตัวนี้มันก็จะรดน้ำอัตโนมัติเหมือนกัน แต่ว่าเวลาถ่าน9โวลต์ผมหมดเนี่ย บางทีก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เดินมาดูนะครับ แล้ว มันก็เปิดวาล์วรดน้ำไม่ได้ แต่ว่านาฬิกามันยังพอทำงานอยู่เพราะว่าถ่านมันยังเหลืออยู่ครับ ผมก็เลย เปลี่ยนมาใช้เป็นแบบบลูทูธอันใหม่เมื่อสักครู่ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะได้มอนิเตอร์ผ่านโทรศัพท์ได้ด้วยเนาะ ตัวนี้ก็ราคาที่ผมซื้อมาตอนนั้นรู้สึก600ถึง800นี่แหละ ก็กับตัวที่ซื้อมา ใหม่ตรงนี้ก็ราคาพอๆกันเลย ก็เลยเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันครับ นี่นะครับที่เป็นอันเดิมผมใช้ตัวนี้ไว้รดน้ำเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็ปกติก็จะไม่ต้องมาเปิดมือ เพราะว่ามัน ยังไม่ได้ติดตั้งอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับ ต้นไม้ก็ อาจจะต้องเริ่มดูแลมันแล้วก็ได้เปลี่ยนละ ออกจะ เริ่มแห้งอากาศร้อนนะครับวันนี้ ผมก็ มันมีข้อต่อเดิมนะครับ อันนี้ผมใช้ของเดิมเลย ตัวนี้มีข้อต่อมาให้2อันนะครับ เรามีข้อทดมาให้ ก็น่าจะตัวนี้น่าจะพอดีกับรูมัน ใช่ นี่นะครับ เราก็ใส่คู่กันเข้าไปเลย นะ ใส่นี่ก่อน โอเค เรียบร้อยครับ ติดตั้ง อยู่ไหม เปิด ฮะ น้ำเข้านะครับ มาดูกันนะครับ เป็นไงบ้าง ตอนนี้น้ำยังไม่วิ่งเนาะ เราสามารถที่จะกดลดเองได้นะครับ โดยการเปิดวาล์วน้ำออนทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ กดครั้งหนึ่ง ก็ น้ำก็จะออกแต่จะเบาหน่อยนะครับ อย่างที่ผมบอก นะครับ ก็พอใช้งานได้ แล้วก็น่าจะสะดวกสบายสำหรับผมมากขึ้นนะ โอเค เราก็ หยุด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแอปกัน ไม่หยุด หยุดแล้ว นะครับ เอาละ คราวนี้ ไปที่แอปนะครับ โอเค มาที่ Smart Light นะครับ ผมใช้เป็น Smart Light เนาะ ผมไม่ใช้เป็น Tuya เพราะว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่ผมอยู่ใน Smart Light หมดเลย ตั้งเป็นรดน้ำหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ ตัวเนี้ย มันจะให้เราตั้งว่า ให้เปิดวาล์วรดน้ำกี่นาทีนะครับ ก่อนที่มันจะหยุด ผมทดลองที่1นาทีก่อน โอเค แล้วก็ผม on นะครับ เริ่มรดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว1นาทีมันก็จะปิดวาล์วให้ นะครับสำหรับโหมดนี้ เป็นโหมดปกติ ที่ไว้เวลาเราอยากจะดูแล้วต้นไม้มันแห้งๆนะครับ อยากรดก็ มากดรดได้เลย สักครู่นะครับ โอเค พอครบ1นาทีนะครับ มันก็จะหยุดนะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมตั้งไว้เลยดีกว่า ปกติผมก็จะลดสัก5นาที ถ้าอยากลดเองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Cycle Timing นะครับ อันนี้ผมไม่น่าได้ใช้ ก็คือเป็นลูปนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตั้งเวลานะครับ ผม ตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็มี เข้าไปนะครับ 6 โมงเช้าถึง 6 โมง 6 นาที ทุกวันนะครับ สามารถตั้งได้ ว่าจะเอาวันไหนบ้างนะครับ แล้วก็ให้สถานะเป็น on แล้ว off นะครับ แล้วก็เราก็เซฟไป นะสำหรับตรงนี้ ยืนยันนะครับ แล้วก็มีรดตอนเย็นอีกรอบนึง 6 โมงถึง 6 โมง 6 นาทีนะครับ ทุกวันเหมือนกันนะครับ ติ๊กไป ติ๊กถูกไป แล้วก็ on off เหมือนกัน แล้วเราก็เซฟนะครับ ให้มันแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะรดน้ำมากกว่านี้ หรือว่าเวลาอื่นนะครับ สามารถ add เพิ่มได้นะครับ ก็ add เพิ่มแล้วก็ตั้งเวลาไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมเอาแค่เช้ากับเย็นก็พอนะครับสำหรับการตั้งเวลานะ แล้วก็จะมี log ให้ว่า เรารดน้ำไป วันไหนเวลาไหนเปิดปิดเรียบร้อยหรือยัง บนด้านบนขวานะครับ ก็จะมีสถานะของถ่านอยู่นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แบตถ่านเหลือน้อยหรือยัง หรืออะไรยังไงนะครับ ตรงนี้ ก็ผมก็ย้ายต้นไม้ ชุดนี้เป็นชุดที่ผมต้องมารดเองเหมือนกัน บางทีเรากลับบ้านดึกเนาะก็ลืมรดบ้าง ก็มีตายไปบางส่วนละ นี่ก็ที่เหลือรอดนะครับ สำหรับต้นไม้ของผม แล้วก็ตัวอุปกรณ์นี้น่าจะ ทำให้ผมช่วยผม รดน้ำได้ทุกวันนะครับ บางทีเราลืมบางทีเรากลับบ้านดึกนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงมานี้ส่วนของ Bluetooth Gateway นะครับทำให้เรา รดน้ำจากนอกบ้านได้นะครับ ก็เข้ามาที่ Bluetooth Gateway นะครับ แล้วก็เรา add device เนาะเราเพิ่ม device ของเรา ก็เรา add ที่มีอยู่นะครับ แล้วก็เลือกตัวรดน้ำหน้าบ้านนะครับ ตัวนี้จะทำให้เรา เชื่อมบลูทูธจาก นอกบ้านได้นะครับ confirm ไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเพิ่มอุปกรณ์บลูทูธเราผ่านตัว Bluetooth Gateway นะครับ ตัว Bluetooth Gateway เนี่ยผมได้ add แล้วก็ ต่อทิ้งไว้กับ Wi-Fi บ้านเรียบร้อยนะครับ ตัว Bluetooth Gateway เนี่ยเราก็กดเครื่องหมายบวกข้างบนขวาเหมือนกันเพิ่มอุปกรณ์ไปเนาะ แล้วก็ตอนที่จะเชื่อม ตัวรดน้ำต้นไม้เนี่ยกับบลูทูธก็เชื่อมได้เลย ก็ ตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะ ควบคุมจากนอกบ้านได้ละ ถ้าสมมติเราอยู่ไกลๆเราลืมรดน้ำต้นไม้ แล้วก็เรารู้สึกว่าอากาศร้อนแห้งไปเราก็มา สั่งรดเพิ่มเติมได้จากเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างก็คือ ผมรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายนะครับ ติดตั้งสะดวก คิดว่าน่าจะเดี๋ยวน่าจะซื้อเพิ่ม แล้วก็เอาไปติดตั้งเป็นอาจจะเป็น ช่วยลดอุณหภูมิอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าสมมุติเรามีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ เราก็อาจจะตั้งให้ว่าอุณหภูมิขนาดนี้ให้อีตัว วาล์วรดน้ำสปริงเกอร์นะครับ มันช่วยเปิดปิดเพื่อลดอุณหภูมิแถวหน้าบ้านหรือแถว สิ่งส่วนที่ต้องการได้ เช่นกันนะครับในก็ประยุกต์ใช้งานกัน นะครับ ตรงนี้ สำหรับส่วนอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ เดี๋ยวว่าอนาคตผมน่าจะซื้อเพิ่มมาติดอีกสักตัว2ตัว ให้ ตามที่ผมจะใช้งานนะครับ ก็ สำหรับรีวิว ตัววาล์วรดน้ำนะครับ ลืมไปราคานะครับ ผมซื้อมาประมาณ 700 กว่าบาทรวมตัว Bluetooth Gateway เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไป หาสั่งซื้อตามร้านต่างๆ ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมซื้อใน Shopee นะครับ ก็ถ้าใครเจออุปกรณ์หน้าตาแบบนี้ แต่ว่าเป็นแอปอื่น ก็ลองหาซื้อมาเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ มีสองอย่างนะครับ ระวังก็คือมันจะเป็นZigbee กับบลูทูธนะครับ ก็ซื้อ gateway มาให้ ถูกช่องสัญญาณนะครับ มันก็จะใช้ต่อ Wi-Fi เพื่อบางทีเราอาจจะอยากคุมผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็เพื่อนๆลองหามาลองใช้งานกันดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ